สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆเลย สวัสดีทุกคนนะครับ ที่ติดตามพี่เลผ่านช่องทาง YouTube นะครับ จเร รีแลค นะครับ อ่ะ หน้าฝนไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เน่าครับ เน่าตามระเบียบ ซึ่งสภาพไม้เนี่ย เอาจริงๆ ต้นนี้เคยลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ พูดในทำนองที่ว่า เฮ้ย อะไรวะ ไม้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ ทำไมอยู่ๆมีตาแทงออกมา นี่ฮะ ตาตรงนี้ ตอนนั้นตาสวยเลยนะครับ ไอ้เราก็ดีใจไม้แทงตา แต่ถ้าในภาษาไม้จริงๆเนี่ย ซึ่งพี่เลก็พูดติด ติดปลายนวมไว้แล้วว่า ธรรมชาติไม้ถ้ามันมียอดอยู่แล้ว อยู่ๆมันไม่แทงตาหรอก การแทงตาของไม้หนึ่งแหละไม้เจ็บนะครับ หรือไม้มีปัญหา ซึ่งข้อสันนิษฐานนั้นก็เป็นจริงนะครับ ถัดจากนั้นมาประมาณเกือบเดือนนะครับ นี่เลยน้องเป็นตุ๊กแกเลยครับ เน่าครับ ไม่มีอะไรเลย มีปัญหาเรื่องระบบราก แล้วยอดใหม่ไม่แทงด้วยนะครับ สังเกตยอดใหม่รู้สึกว่ามันม้วนอยู่แบบนี้มานานละ นี่ฮะ ยอดมีปัญหาตามันถึงต้องดิ้นรนไงครับ ธรรมชาติไม้มันหนีตาย ไม่มีอะไรครับ วันนี้มาลื้อกระถางแต่คงไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูตลอดเนาะ เพราะว่าไม่สะดวก เดี๋ยวจะทีละ step แล้วกัน อันนี้ให้เห็นสภาพไม้ before ก่อนนะครับ before เดี๋ยวเรามาดู after นะครับ จะเห็นได้ว่าใครก็ตามที่ติดตามพี่เลมาอยู่ระยะหนึ่งนะฮะ จะเห็นว่าพี่เลใส่ใจเรื่องการใส่เครื่องปลูกและการเตรียมดินอย่างมากเลย ทุกอย่างเป็นไปตาม step เลยนะครับ เริ่มจากกระถางก่อนนะฮะ กระถางก็เป็นกระถางขนาดไซส์พอเหมาะ แล้วก็ต้องมีความสะอาดนะ ไม่แนะนำให้ใช้กระถางเก่าที่มีเชื้อรา หรือถ้าทำความสะอาดแล้วตากแดดได้ยิ่งดีเนาะ อย่างที่สองรองก้นด้วยวัสดุที่ย่อยสลายยาก เช่นโฟม เห็นไหม มีโฟมด้วย มีถ่านด้วยนะครับ เพื่อดูดซับความชื้น ส่วนเครื่องปลูกพี่เลใช้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หมายความว่าอย่างของฟิโลเนี่ย พี่เลจะเน้นมะพร้าวสับนะครับ เน้นมะพร้าวสับ ผสมขุยมะพร้าว แล้วก็ใส่พวกเพอร์ไลท์ พวกหิน เนาะ คือเครื่องปลูกดูดีมากครับ มีหินภูเขาไฟด้วย เห็นไหม ทุกอย่างเป็นไปตาม step เลย หรือแม้กระทั่งเครื่องปลูกก็มีการแช่น้ำส้มควันไม้ ไตรโคโดมา แต่ดูสิครับเกิดอะไรขึ้น ก็ยังเกิดในเรื่องของเชื้อรานะครับ เชื้อรา ดังนั้นไอ้วิธีการที่พูดทั้งหมดมันเป็นแค่การลดความเสี่ยงนะครับ มันไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าไม้เราจะไม่เน่า ไม้เราจะไม่มีปัญหา ดังนั้นการลดความเสี่ยงด้วยเรื่องพวกนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกอะไรดีอ่ะ เขาเรียกว่าตัวแปร ตัวแปรที่ควบคุมได้เบื้องต้นนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีองค์ประกอบรวมอื่น เช่น ความชื้นที่เกิดนะครับ ความชื้น ที่ดูแลบรรยากาศ ความชื้นสัมผัส โอ้ เยอะเยอะครับ ปริมาณการให้น้ำอะไรแบบเนี้ย ฟิโลเดนดรอนนะครับ ชื่อศัพท์ภาษาอังกฤษไม่รู้น้องชื่ออะไร แต่เรารู้จักกันในนามใบเลื่อยด่างเนาะ เอาเป็นว่าเข้าใจตามนี้ ใบเลื่อยด่างนะครับ มีปัญหา ใบเน่านะฮะ ใบเน่าใบขึ้นเป็นจุด ก็คือเชื้อรานั่นแหละครับ อันนี้คือถอดออกจากวัสดุปลูกแล้วเนาะ จากกระถางแล้วนะครับ ก็อันนี้แช่น้ำเปล่า เป็นน้ำฝนด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ พี่เลก็ ลองน้ำฝนเก็บไว้ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ เพราะน้ำฝนเนี่ยมันมี ธาตุไนโตรเจน มันมีความชุ่มฉ่ำ มันมี อะไรที่เหมาะสำหรับการรดต้นไม้นะฮะ เป็นอาหาร ก็เลยเอามาแช่ไว้ก่อน ดูจากสภาพรากก็ยังดูดีอยู่เนาะ แต่คงต้องมีการตัดทิ้งบ้างนั่นแหละครับ อืม คือถ้าเราโละดึงดึงออกมาเลยเนี่ย รากเสียหายแน่ๆครับ แต่ถ้าเราแช่น้ำอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นเส้นที่ ดีเส้นที่เสียให้ชัดเจนขึ้น อ่ะ โอเค แช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ พี่เลเตรียม เอ่อ น้ำยาผสมแล้วล่ะครับ ก็มีไตรโคโดมา มีปูนแดงนะครับ แล้วก็มีน้ำยากันเชื้อรา ขาดตัวเดียวที่พี่เลไม่มีตอนนี้คือน้ำส้มควันไม้หมดนะครับ สั่งป้อมชวนปลูกไว้ยังไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร รอไปก่อน ก็ทีนี้เดี๋ยวถึงขั้นตอนการ ตัดรากที่เสียหายนะครับ หรือรากเน่า อุปกรณ์ที่ใช้ก็ เป็นมีดหรือกรรไกรก็ได้นะครับ แต่ ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือต้อง ต้องทำความสะอาดก่อน นะครับ ก็เลือกสังเกต รากที่ ที่เปื่อย นะครับ หรือมีปัญหา เนี่ย ค่อยๆไล่ไปนะฮะ อ่ะเรียบร้อยครับเพื่อนๆพี่เร ทำการตัดรากนะครับ ในส่วนที่เสีย นะฮะในส่วนที่เสียในส่วนที่ช้ำก็ได้ประมาณนี้ฮะ ได้ประมาณนี้เดี๋ยว เอ่อ พี่เรจะต้องเอาไปแช่ใน น้ำส้มควันไม้อีกรอบหนึ่งนะฮะ เหตุผลเพราะว่า ต้นนี้เนี่ย อืม พี่เล หลังจากที่แช่น้ำยาครั้งแรกอ่ะหลังจากที่ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาด เอ่อเสร็จปุ๊บ แช่น้ำยากันเชื้อรา แล้ว เอ่อ แช่น้ำยาเนี่ยแช่ไม่นานครับประมาณประมาณยี่สิบนาทีพอ เยอะไปไม่ดีนะฮะเยอะไปไม่ดี เดี๋ยวตัวยามันจะ เอ่อ ไปทำลายระบบรากซะก่อนเนาะเพราะว่า น้ำยา ฆ่าเชื้อรามันก็เป็นเคมีด้วยนะฮะ ส่วน น้ำส้มควันไม้เนี่ยต่อให้เป็นชีวภาพก็จริงแต่ก็มันก็มี การออกฤทธิ์ในเรื่องของ ของตัวยานั้นๆไปเนาะก็แช่พอประมาณ ทีนี้ปัญหาคือแช่เสร็จปั๊บพี่เลติดภารกิจการงาน ไม่ได้ลงเครื่องปลูกทันที ช็อตแก้ไขก็คือพี่เล เอาไปแช่ในน้ำเปล่าครับ อืมในระหว่างที่รอลงเครื่องปลูกเราก็ไม่อยากให้ระบบรากเสียหายเนาะ ก็เหมือนชำน้ำไว้เลย เนี่ย ชำไว้สอง สองถึงสามวันเนี่ยไม่แน่ใจ ถึงได้ทำคลิปต่อเนื่อง อ่ะก็โดยรวมสภาพยังดีครับสภาพยังดี ท่อนยังอยู่ครบถือว่า เป็นการ ที่ รากเน่าเปื่อยที่ไม่ได้รุนแรง เพราะว่าบางเคสเนี่ยมันกินเข้าไปในท่อนเนี่ยลำต้นเนี่ยอันนี้แก้ไขยากแต่นี้โอเค ก็ เล็มเฉพาะในส่วนที่เสียหายนะครับส่วนลำท่อนยังดูดีมากเลยโอเค งั้นเดี๋ยวพี่เล อาจจะขอแช่น้ำส้มควันไม้อีกรอบหนึ่งนะครับสักสิบห้านาทีแล้วก็ใส่เครื่องปลูกนะครับ นี่ครับส่วนผสมนะครับก็มีในเรื่องของน้ำส้มควันไม้ไตรโคโดมา พี่เลเหยาะ อี เอ็ม ลงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วมีสารจับใบด้วยนะฮะสารจับใบด้วยเพื่อให้มัน ซึมเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกตัวก็ปูนแดงนี่ฮะในปริมาณที่ ที่ที่พอเหมาะนะฮะก็กะเอามันไม่มีสูตรตายตัว น้ำส้มควันไม้ก็ประมาณ สามหยดนะฮะสองสามหยดนะ บี วัน นะฮะ ไตรโคโดมาเนี่ยสัดส่วน พอๆกันเลย นะฮะ กะเอานะครับคืออย่าให้มันเยอะเกินไปน้อยเกินไปกะ กับปริมาณเอา ทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ อ่ะนี่ครับขั้นตอนต่อไป พี่เรใช้น้ำที่ผสมเอ่อไตรโคเดอร์มาน้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็ บี วัน อย่าทิ้งนะฮะเอามานี่เลยเนาะ เอามาผสมน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เอามาแช่เครื่องปลูกเนาะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ นะครับหรือสัก เอาที่สะดวกครับสิบห้านาทียี่สิบนาที ให้เครื่องปลูกมันมันซับนะฮะ ซึมซับตรงนี้ด้วย อ่ะเรียบร้อยครับ สิบห้ายี่สิบนาที ไวเหมือนโกหก <laughs> ก็เอาจริงก็คือ ตามไอ้นี่แหละครับตามความสะดวกของเราด้วย สังเกตว่า กระถางเนี่ยถ้าเป็นกระถางใหม่ก็ใช้ได้เลยนะครับแต่เป็นกระถางเก่าก็ ล้างทำความสะอาด พี่เลไม่ได้ลองก้นนะครับไม่ได้ลองก้นจะลองหรือไม่ลองก็ได้ นะฮะเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้ลองเพราะว่า ขี้เกียจ <laughs> สะดวกดี <laughs> เพราะว่าอันนี้มันเป็นการอนุบาลนะครับ เป็นการอนุบาลเราเราเราไม่ได้ปลูกแบบยาวแบบถาวรเลยนะฮะ อ่าดังนั้นเครื่องปลูกอาจ อาจจะยังอ่าไม่ต้องอะไรนะใส่สตาร์เกิลจีไม่ต้องอ่า ใส่อะไรที่เป็นทางการมากนะฮะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอก ไม้นี่ แทบจะ ไม่กินอาหารไม่กินปุ๋ยไม่กินอะไรเลยนะฮะก็คือ พักฟื้นเขาเนี่ยฮะ ก็ พยายามใส่ อ่า จะเป็นจะเป็นมะพร้าวสับหรือว่า ผสมกับกับขุยกับขุยมะพร้าวก็ได้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยจบแล้วนะครับการกู้ชีพเอ่อใบเลื่อยด่างนะครับที่เกิดจากรากเน่าแต่สภาพโคนต้นยังใช้ได้เนาะสังเกตครับพี่เลใช้วัสดุปลูกที่ที่อุ้มน้ำ แบบไม่หนาแน่นจนเกินไปเพราะว่าระบบ รากของฟิโลเนี่ยเขายังต้องการในเรื่องของช่องอากาศอยู่ พยายามอย่าให้วัสดุปลูกเนี่ยมันไปคลุมลำท่อนเยอะจนเกินไป แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นรากอากาศพี่เลก็จะใช้เนี่ยฮะ มะพร้าวสับแอบๆไว้เท่านี้เองเนาะไม่ต้องหนาแน่นมากกดให้ตึงพอประมาณ เท่านี้ครับแล้วก็วางน้องไว้ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก เนาะ แสงแดดลำไร นะครับ มีช่องลมไว้ให้ อากาศระบาย จบแล้วครับเท่านี้เอง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็เล่นไม้ด่างแบบมีสติฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ Subscribe กันด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ